สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงความรักนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ 2566 นะคะ ก็สำหรับคอนเทนต์นี้นะคะ เป็นของชาวราศีกรกฎนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมค่ะ แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะ ที่คุณมีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎนะคะ โดยใช้เกณฑ์การแบ่งราศีแบบโหราศาสตร์ไทยรับชมได้นะคะ ก่อนจะเข้าสู่การทำนายดวงนะคะ ขออนุญาตแจ้งข้อมูล จริงๆ มีการแจ้งผ่านแฟนเพจไป แล้วก็หลายๆราศีนะคะ หลายๆท่านนะคะ รู้จักกันนะคะ มาในนามของครูอ้อนะคะ ตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ทำ channel นี้นะคะ แต่ว่า ขออนุญาตเนาะ ตอนนี้มีการเปลี่ยนชื่อนะคะ ก็ชื่อในส่วนของการทำงานก็คือภุ้นชิ่นะคะ มินอะทเวนะคะ เหตุผลว่าทำไมถึงเปลี่ยนนะคะ ในเมื่อทำ channel มาตั้ง 5 ปีแล้วนะคะ คิดว่ามันถึงวาระเวลานะคะ ที่ต้องใช้ชื่อนี้นะคะ เป็นชื่อที่บุคคลที่รักมากๆนะคะ ที่ท่านจะเรียกอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็เลยคิดว่าอยากให้เป็นมงคลที่สุดนะคะ ตลอดการทำงานนะคะ ก็เลยขออนุญาตใช้เป็นภุ้นชิ่มินอะทเวนะคะ แทน ครูอ้อนะคะ อยากให้จดจำในภาพของภุ้นชิ่ดีกว่านะคะ อยากให้เป็นแบบนี้นะคะ โอเคมาเข้าสู่การทำนายดวงกันนะคะ ซึ่งวันนี้เสียงอาจจะอุ้ยนะคะ เป็นหวัดจ้านะคะ แต่ว่า ไม่อยากจะหยุดนะคะ อยากจะรีบทำคอนเทนต์ให้นะคะ ในระหว่างที่ทำนายไปอาจจะมี <laughs> นั่นนะ มีจามมีไอ อันนี้ต้องขออภัยนิดนึงนะคะ เวลามันจำกัดก็เลยอยากให้ เสร็จทันเวลานะคะ ในส่วนของคอนเทนต์ เรามาดูกันนะคะว่าดวงความรักของชาวราศีกรกฎนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคม 2566 นี้ ใบแรกนะคะ 4ถ้วย หลายท่านมึนมากนะคะ เขาเรียกว่านั่งแบบอึนๆงงๆกับชีวิตว่าไม่รู้จะทำยังไงกับความรักดี เหมือนโดนเหตุการณ์อะไรที่มันช็อต feel สุดๆนะคะ 2ดาบคุณกำลังสับสนกับทางความคิดหรือสถานการณ์กับการเดินหน้าในชีวิตว่าจะไปซ้ายหรือจะไปขวานะคะ ทำตัวไม่ถูกนะคะ ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะคะ เป็นไพ่ Strength นะคะ ต่อมาจ้านะคะ เป็นไพ่ The High Priestess นะคะ แล้วก็ The Tower ขึ้นมานะคะ 4ดาบ ใจร้าวมากนะคะ ชาวราศีกรกฎเดือนนี้ มันไม่ใช่เดือนของคุณแน่เลยเนาะ ไพ่ขึ้นมาค่อนข้างจะเป็นไพ่ของการเสียใจอยู่ในช่วงวาระของการพยายาม healing จิตใจของตัวเองให้เข้มแข็งนะคะ เป็น King of Pentacles นะคะ ไพ่พระราชาถือ เหรียญนะคะ Five of Pentacles นะคะเหมือนราวกับว่าความฝันของคุณมันสลายไปนะคะไปภายในพริบตาเลยกับเหตุการณ์ความรัก 5 ดาบนะคะ แล้วก็สุดท้ายจบที่นะคะ 6 ดาบนะคะ Six of Swords ความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้นะคะ จริงๆเป็น energy ของความเสียใจบางท่านนะคะ โดนบอกเลิกกระทันหันนะคะจบมาหมาดๆหรือเจอเหตุการณ์ที่มันไม่ดีต่อความรู้สึกดีไม่ดีต่อชีวิตของคุณเลย แต่คุณก็ไม่รู้จะทำยังไงให้เหตุการณ์ของความไม่ได้ดั่งใจตรงนี้นะคะ ให้มันจบได้นะคะ ก็เลยอยู่ในสภาวะสถานการณ์ของความรู้สึกสับสนอย่างมากเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะ ดวงความรักของคนโสดชาวราศีกรกฎนะคะ บางท่านเพิ่งโสดมาหมาดๆไหมคุณใครที่ถูกบอกเลิกมา คุณก็อยู่ในกลุ่มนี้นะ เพราะคุณโสดแล้วจ้านะคะเพิ่งบอกเลิกมา 2 วันก็โสดจ้านะคะไพ่ The High Priestess กับ The Tower ขึ้นมานะคะ คุณน่าจะเจอเหตุการณ์ที่มันมีแรงปะทะกัน หรือว่าความบาดหมางทางอารมณ์ความรู้สึกกับคู่รักก็ได้ ในอดีตที่ผ่านมาต้องบอกว่าชาวราศีกรกฎไม่มีความสุขเลย คุณกำลังเคยตกอยู่ในสถานการณ์ของความหลงไหลใครสักคนหนึ่งนะคะ หลงไหลนะ แต่มันไม่ใช่ความรักนะ มันเป็นความหลงไหลในความคิดในที่สิ่งที่เรายึดติด สิ่งที่เราพยายามผูกพันกับคนคนนี้เอาไว้นะคะ แต่ความลับมันเปิดเผยออกมาเป็นในเรื่องของความนอกใจนะคะ ความที่ความสัมพันธ์ไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้ ตอนนี้นะคะ คนโสดนะคะ เหมือนคนโดนเอาไม้ฟาดหัวนะ แล้วทำอะไรกับในชีวิตไม่ถูกเลย สี่ถ้วยนั่งเหม่อลอยนะคะ นั่งเหม่อลอยแบบ อยู่ในระยะเวลาทำใจกับเหตุการณ์ของการสูญเสียความรัก หรือสิ่งที่มันไม่ได้ดั่งใจคุณนะคะ สภาวะของคนตอนนี้อารมณ์เหมือนคนที่ถูกทอดทิ้งนะคะ ความฝันอยากจะมีครอบครัวนะคะ อยากจะมีครอบครัว อยากจะมีความมั่นคงกำลังตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงินเพื่อที่จะมีชีวิตที่ดีกับใครสักคนนึงแล้วอยู่ๆทุกอย่างมันพังทลายลงไปนะคะ มันเป็นสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้นะคะ เป็นความรู้สึกที่แย่มากฉะนั้นคนโสดมันอยู่ในช่วงสถานการณ์ของความรู้สึกสับสน ไม่รู้จะไปซ้ายไม่รู้จะไปขวา ทั้งที่คุณคาดหวังว่าอยากให้หัวใจของคุณนะคะ มาแข็งแรงให้ได้ไวที่สุดนะคะ หรือรักตัวเองให้มากที่สุด คุณรู้หลักการหมดเลย วิธีการคนเราเวลาอกหักมา ต้องฮีลใจตัวเองอย่างไร รู้หมดนะคะ เพียงแต่ถึงจุดเวลาที่เราต้องปฏิบัติอะค่ะ มันเบรกความรู้สึกตัวเองได้ยาก มันบังคับตัวเองที่จะให้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้มันดีขึ้นเนี่ยมันยากนะคะ มันก็เลยเป็นลักษณะว่าคุณนอนเสียใจนะคะ โศกเศร้าเสียใจหรือถูกจำกัดนะคะ พื้นที่บางท่านนะ เหมือนงานก็มีปัญหาเงินก็มีปัญหาความรักยังมาถูกทอดทิ้งอีก มันก็เลยเป็นอะไรที่คุณเหมือนคนที่ไร้ทิศทางกับการเดินหน้านะคะในชีวิตนะคะ ทุกอย่างมันพังทลายลงไปนะคะ แต่เดี๋ยวไม่นานนะคะ สิ่งที่เห็นขึ้นมาน้องบอกว่าชาวราศีกรกฎนะคะ เวลาจะเป็นสิ่งที่มาเยียวยาความรู้สึกของคุณเองนะคะ 6 ดาบเนี่ยมันจะเป็นไพ่กันที่พายเรือไปข้างหน้าหนีออกมาจากความโศกเศร้าเสียใจ แล้วเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ส่วนความรักที่มันจบไปแล้วไม่สามารถที่จะปะติดปะต่อให้กลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่ตามเคยคาดฝันเอาไว้ไม่สามารถที่จะทำได้แล้วนะคะ มันเป็นการ แตกหักต่อกันนะคะ โดยที่จุดชนวนของความสัมพันธ์นี้มาจากในเรื่องของความนอกใจเป็นเหตุ อันดับต้นๆเลยการนอกใจ แต่ว่าเป็นลักษณะว่าไม่ยอมรับนะคะ เป็นผู้ร้ายปากแข็งไม่ยอมรับว่ามีคนเข้ามาอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งดูตัวของชาวราศีกรกฎนะคะ คุณดูพยายามที่จะสืบเสาะข้อมูลหรือ เซนส์ของคุณบางอย่างบอกว่าคุณรู้แหละว่าต้นตอของปัญหาอยู่ตรงไหนนะคะ แต่มันก็สายไปแล้วทำอะไรไม่ได้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องรักษาฮีลใจของตัวเองนะคะ คนโสดเนาะ ถ้าใครบางคนนะคะ คุณอาจจะเลิกกับแฟนเก่ามานานมากๆ คุณก็ยังทำใจไม่ได้เลยค่ะ มันเป็นสถานการณ์ที่วกวนพอสมควรนะ มันจะไปต่อก็ไปไม่ได้ก็เลย พยายามนะคะ ไปมองในส่วนของหน้าที่การงานการเงินการดูแลสุขภาพนะคะ สิ่งพวกนี้นะคะ จะดีต่อใจมากๆนะคะ ถ้าเป็นความรักยังไม่ใช่จังหวะเวลาของคุณ จังหวะโอกาสในเรื่องของการสร้างความร่ำรวยฐานะทางการเงินกำลังจะฟื้นตัวนะคะ คุณควรจะไปเติมไฟให้ตัวเองได้แล้วนะคะ ไปเติมพลังนะคะ พลังใจนะคะ แล้วคุณจะสามารถหลุดพ้นจากบ่วงของความโศกเศร้าเสียใจ หรือการมีปัญหาทุกอย่างในชีวิตได้นะคะ สิ่งใดที่คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัดนะ อาจจะด้วยเรายังเก็บเขาไว้ในใจอยู่ไหมนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างนะคะ จะหลุดพ้นออกไปนะคะ ดวงของคุณจะมาโดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะ รายได้ทุกอย่างจะเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะคะ ของชาวราศีสิงห์ ขอโทษค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ เพิ่งทำราศีสิงห์จบไปเมื่อกี้ ขอโทษทีนะคะ มันจะเป็นประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ ดวงความรักของคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่จะเป็นอย่างไรนะคะ แรงมาก ดูเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีความสุขเลยนะคะ มีความระหองระแหงกันทะเลาะเบาะแว้ง ความหึงหวง หรือว่ามีปัจจัยอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาที่นอกเหนือจากการนอกใจก็ได้นะคะ เป็นปัญหาส่วนตัวแล้วมันเป็นจุดชนวนที่ทำให้ชีวิตคู่ของคุณไม่ราบรื่นเลยนะคะ มีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เป็นไพ่สี่ถ้วยขึ้นมานะคะ พลังงานของความสี่ถ้วยคือเหมือนคุณรู้สึกว่าตัวเองมีการตัดสินใจเลือกคู่ผิดไหม เลือกคู่ชีวิตผิดหรือเปล่า เพราะยิ่งอยู่ก็ยิ่งมองไม่เห็นอนาคต ยิ่งมีแต่การทะเลาะเบาะแว้ง เหมือนถูกการหมางเมินจากคู่รักนะคะ เหมือนคุณอยู่ในนามของการเป็นภรรยาเป็นสามีเป็นแฟนนะคะ ที่ คบกันมานานน่ะ จุดแรกเริ่มก็มีตัวตนนะคะ หรือตอนนี้คบกันเพราะหน้าตาทางสังคมพยายามให้สังคมได้เห็นภาพของความรักกัน แต่จริงๆเนี่ยมันมีความหมางเมินความห่างเหิน รวมไปถึงว่าปัญหาในเรื่องของเงินทองนะคะ ปากท้องอะไรต่างๆ ส่งผลต่อความสัมพันธ์ของพวกคุณด้วยนะคะ สิ่งที่ภุ้นชิเห็นขึ้นมาอีกนะคะ ตอนนี้คุณสับสนมากนะคะ บางครั้งเถียงกับตัวเองนะคะ ทะเลาะกับตัวเองในใจว่าจะเอายังไงต่อนะคะ จะไปยังไง ความรักความสัมพันธ์มันอยู่ในช่วงของความระหองระแหงนะคะ มีปากมีเสียงกัน แล้วก็ มันเป็นลักษณะว่ามีความเกี่ยวกับครอบครัวเข้ามาเกี่ยวนะคะ ก็คือว่า ไพ่5เหรียญนะคะ5เหรียญคือครอบครัวแต่อยู่ในตำแหน่งครอบครัวของเขาคือเขาอาจจะไม่ได้ยอมรับคุณนะคะหรือคุณรู้สึกว่าคุณยังดีไม่มากพอไหมทำไมพวกเขายังไม่ได้เวลคัมคุณอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นความรักช่วงนี้เบาได้เบานะคะความร้อนแรงในภาวะอารมณ์ต่างๆสะกดเอาไว้ก่อนคิดก่อนพูดทุกครั้งหรือเวลาที่เราโมโหโทสะโกรธเครียดอย่าเพิ่งพูดอะไรออกมาลองไปหาอะไรทานก่อนคุณอาจจะแค่หิวก็ได้นะคะเพราะนั้นเวลาเราพูดอะไรออกไปนะคำพูดมันจะเป็นนายเรานะคะเอาคืนมาไม่ได้แต่คู่รักอาจจะจำคำพูดของคุณวินาทีที่คุณโมโหโทสะไปก็ได้นะคะเบาได้เบาอันนี้เป็นห่วงตรงนี้นะคะไพ่ Temperance ขึ้นมานะคะ เป็นลักษณะของการแยกกันอยู่ The Sun ค่ะ The Sun นะคะเป็นไพ่8เหรียญนะคะ คุณควรเอาเวลาไปทำงานค่ะ <laughs> ถ้าคุณเอาเวลามาโฟกัสคู่รักเนี่ยมันยังไม่ได้ดั่งใจนะคะคุณต้องเอาตัวเองออกมาจากสถานการณ์ตรงนี้ก่อนแล้วไปทำกิจกรรมในสิ่งที่คุณชอบนะคะในเชิงสร้างสรรค์อะไรต่างๆเดี๋ยวสถานการณ์ความรักนะคะอีกสักพักใหญ่นะคะมันจะดีขึ้นนะคะของชาวราศีกรกฎอาจจะได้คืนดีกันปรับความเข้าใจนะคะแต่ตอนนี้คือร้อนนะคะบ้านร้อนมากนะคะความสัมพันธ์ร้อนแรงนะคะคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะพยายามจะสื่อสารพยายามจะแสดงออกดีๆก็ไม่ได้นะคะหลายๆคู่ก็คือแยกกันอยู่ต่อให้อยู่บ้านเดียวกันก็คืออยู่ใครอยู่มันหันหลังให้กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ความสัมพันธ์ไม่ค่อยราบรื่นนะคะในเดือนนี้นะคะมาดูสุดท้ายความรักของสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะชาวราศีกรกฎนะคะจะเป็นอย่างไรพลังงานของคุณสิ่งที่เห็นขึ้นมานะคะ นั้นไม่ชัดเจนก็เพราะว่า คุณคุยกับใครสักคนหนึ่งที่เป็นชาววันจันทร์ชาววันอังคารได้นะคะคนที่เกิดวันอังคารอารมณ์ร้อนเอาแต่ใจมากๆนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่คุยกันแบบลับๆไม่เปิดเผยอะไรมากนักนะคะแล้วก็เจอสถานการณ์ของความขัดแย้งแต่มีอีกฝ่ายหนึ่งที่ไม่ยอมรับฟังเสียงเรียกร้องเสียงของปัญหาอีกคนของอีกคนนึงอะนะคะมันเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่เห็นแก่ตัวมากๆนะคะ5ดาบคือแบบคือแรงอะค่ะตัดได้ตัดขาดได้ขาดไม่ได้แยแสความรู้สึกมากนักนะคะตอนนี้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายคุณรู้สึกเหนื่อยมากกับเหตุการณ์ทางความรักตรงนี้ที่คุณคิดว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะแล้วคุณจะเดินหน้าก็ไม่ได้จะถอยหลังก็ไม่ได้คุณไม่รู้จะทำอย่างไรทั้งที่คนที่คุณคุยอยู่ด้วยเขาไม่ได้สอบถามความรู้สึกของคุณเลยนะคะเป็นการทอดทิ้งนะคะห่างเหินแล้วก็ไปมุ่งเน้นในเรื่องของ การงานการเงินชีวิตความเป็นอยู่ของเขาโดยที่คุณรู้สึกว่าตัวเองถูกทอดทิ้งเอาไว้ให้แบกรับปัญหาอยู่เพียงคนเดียวนะคะอาจจะเป็นลักษณะของการถูกกลั่นแกล้งการถูกรังควานจากคนรักเก่าของเขาแล้วเขาก็หนีเอาตัวรอดนะคะมันเป็นลักษณะว่าไม่ ไม่มาดูแลนะคะ ไม่มาดูแลชีวิตของชาวราศีกรกฎทำให้ชาวกรกฎแบบนอนไม่หลับอะกินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วเครียดนะคะ เหนื่อยหน่ายกับชีวิตมากๆ ไม่รู้จะทำอย่างไรดีนะคะ 6ดาบขึ้นมาก็บอกว่าให้คุณใจเย็นๆนะคะ สิ่งใดที่มันเกิดขึ้นได้ มันย่อมมีวันเวลาที่มันจะยุติได้ แต่ในระหว่างทางนี้ให้คุณเรียนรู้หลายๆอย่างที่เขาพยายามจะสอนผ่านเหตุการณ์ให้คุณได้เห็นนะคะ มุมมองของความรักหรือว่านิสัยใจคอของคนคนนี้ว่าคุณควรจะไปต่อไหม พลังงานไพ่บอกว่ามันหนีกันไม่พ้นนะคะ เพราะว่าจริงๆในสิ่งที่คุณที่เห็นนะคะ คือคุณไม่ไหวแล้วแหละ คุณไม่เอา คุณไม่โอเคกับคนนี้นะคะ คุณอยาก move on แต่มันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเชิงบังคับว่าคุณออกจากเขาไม่ได้ แต่คุณเลือกที่จะนิ่งและอยู่ในที่ของตัวเองอย่างสง่างามได้ เมื่อถึงเวลาหนึ่งคนคนนี้จะได้รับบทเรียนแล้วเขาจะหวนคืนกลับเข้ามาแก้ไข หรือมารับผิดชอบความรู้สึกของคุณได้นะคะ ขอดูนะคะ ความรู้สึกของคนที่คุณคุยด้วยนะคะ เป็นอย่างไร นุนด้วยเป็นคนมั่นใจในตัวเองนะคะ เป็นคนที่เข้าสังคมนะคะ Strength ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เป็นคนที่แบบ เขาลอยตัวมากเลยนะ <laughs> ชีวิตตอนนี้ของเขามีความสุขมาก ถ้าเทียบกับคุณคือคนละเรื่องเลย สีดำกับสีขาวเลยนะคะ ก็ในความรู้สึกตอนนี้ต้องบอกว่าเขาหลงลืมคุณไปเลยนะคะ อาจจะมีการแยกกันห่างเหินกันไปแล้วลืมอ่ะเหมือนทิ้งคุณเอาไว้ข้างหลังอะค่ะ ไม่ได้ระลึกถึงแล้วตอนนี้เขากำลังเจริญในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ มีความสุขกับชีวิตของเขามากๆ แต่ลืมไปว่ามีใครบางคนนะคะ ที่กำลังแบกรับปัญหาชีวิตอะไรต่างๆ ที่อาจจะมาจากเขาเป็นตัวต้นเหตุในปัญหาก็ได้ ซึ่งเขาลืมไปเลยนะคะ แล้วดูซิเหตุการณ์เนี้ยจะเป็นยังไงต่อนะคะ แรงมากนะจริงๆนะ คุณเนี่ยสาหัสเลยนะคะ ชาวราศีกรกฎจะเป็นยังไงต่อนะคะ สี่ไม้เท้า Temperance นะคะ The High Priestess ความรักจากที่แย่ที่สุด ถึงอยู่ในจุดที่คุณเครียดที่สุด ทุกอย่างจะกลับมาสว่างไสวมากที่สุดเช่นเดียวกันนะคะ ความจริงกำลังจะเปิดเผยว่ามีใครกลั่นแกล้งคุณ ใครใส่ร้ายคุณให้คนคนนี้มองเข้าใจคุณในทางผิดๆนะคะ ทุกอย่างจะได้รับการปรับปรุงแก้ไขนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณนะคะ ใจเย็นอดทนอยู่ในที่ของตัวเองนะคะ มันทรงคุณค่าที่สุดแล้ว ใครที่เขาพังพลาดผิดพลาดไป ถ้าเขาบุญถึงคุณนะคะ คนคนนี้จะมีสติที่ระลึกได้ และจะกลับมาแก้ไขเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง หรือรับผิดชอบในสิ่งที่เขาจะสามารถชดเชยได้นะคะ คุณกับเขาหนีกันไม่พ้นนะคะ ยังเป็นไพ่ของการเป็นแฟนเป็นคู่รักกันอยู่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นดวงความรักของชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2566 นะคะ ขอบคุณนะคะในการติดตามสนับสนุนนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวคุณสามารถสแกน QR Code นะคะ ที่อยู่หน้าจอตรงนี้เพื่อสอบถามจองคิวล่วงหน้าได้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ